โอ๊ต
สวัสดีครับ
อ่ะมาลูก
โลสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
แป๊บนึงนะคุณ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มามอบรางวัล
พร้อมไหมคะ
อ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะมานั่งเข้าร่วมเฉย
อ่าพี่จอยไม่พอ
ตอนยังไม่พร้อมเราก่อนแม่ก่อน
ตีตีพร้อมเริ่มเลยเอาวันนี้มา
สาม
จอยยังไม่พอ
ร่วมงาน
ยังก็ยังไม่พร้อม
พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะไปได้เลย
อ่ะไปเลยค่ะ
ไปเลยจ้าอาม
อ่ะวันนี้มาร่วมงาน GQ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ๆก็งานแบบว่าหรูหรามากเลยครับ แล้วก็ดีใจมากๆรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มางาน GQ ในวันนี้ครับ
เออ
ก็เป็นเป็นครั้งแรกเลยที่พวกเราสองคนได้มาร่วมงานกับทาง GQ ครับ แล้วก็วันนี้เห็นได้เลยว่าแต่ละคนคือทั้ง smart แล้วก็เท่แล้วก็มีหลายๆคนที่เราเข้ามารู้สึกว่าโอ้โหนี่ of the year จริง ๆมันเป็นงาน
Of the Year
of the year จริงๆ
ครับผม
ของคุณล่ะ smart เท่อะไรยังไงจ้า
ห่างหาย
ครับ ก็วันนี้พวกเราก็มาในลุคของทอมบราวน์เหมือนกัน วันนี้ผมก็พยายามแบบ ไม่ต้องพยายามเลยอะแค่ชุดผมเดินมาผมก็ก็
คลิป
keep cool แล้ว
อ่า
อยากจะเล่นตลกแต่แบบชุดมันรั้งเอาไว้อยู่ตลอด
อ๋
อ่
อ๋อ
มันเลยต้อ
า
อ
งกดไว้เหรอหรือว่ามัน
ไม่
ไม่ต้องกดเลยครับ ชุดมันดีมากครับ
มันตาม character
คือวันนี้มา มาในความขายหล่อขายเท่เลย
ขายหล่อเนาะ
ใช่ครับ จังหวะหันอาจจะช้าลงประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เพราะว่า
มันต้องค้างไว้เหรอ
มัน slow นิดนึงครับ
ชุดชุดมันรั้ง
มันต้อง slow
อ๋อ
ไว้ชุดมันรั้งไว้
ถ้าเรียกหันทางซ้ายอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าปกตินิดนึงครับ
อันนี้อาจจะเป็นส่วนคอเคสเนาะ
ได้ประมาณนี้ครับ
อ่า
ซึ่งซึ่งต้าอู่รวมรวมด้วยลุ้นในคำพูดของพี่ต้าอู่มากว่าจะพูดอะไรออกมาบ้าง
เออจะพูดอะไรเดี๋ยว
ไม่รู้จะต่ออะไร
คุณออฟก็จะนี่ไง
ก็ก็คงตามสไตล์อะครับ เพราะว่าเราก็แบบว่าให้เกียรติเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ เพราะว่าแบบเสื้อผ้าแบบโอ้โหมา
เออ
มาจะเต็มขนาดนี้
เขาบอกไหมคะว่าจะต้องมาแบบลุคแบบไหน
เออ
character แบบไหน
ก็จริง ๆ ก็
คิดเอาเองครับ
คิดเอาเองครับ
ไม่ได้บอก
คิดเอาเองไม่ได้บอก
ไอ้ slow motion คิดเอาเองหมด
เก่งอยู่เหรอ
slow motion ก็คิดเอาเองครับ
แต่ถือได้ว่าเป็นภาพหาดูยากของพี่ต้าอู๋
ใช่ครับ กระพริบตายังช้าลงนิดนึงเลยครับ
ยังไงเออ
อ่
อ๋อ
ต้องเพราะเพราะ
า
อ๋อ
อะไรคะทำไม
โอ้ยแป๊บ
ขายหรอก
ใช้ไม่
ยังไงนะ
แป๊บนึงคือมันมันรัดถึงหนังตาเลยเหรอ
เออ เออ
ไปถึงหนังตาเลยแบบช้าลง
insert ยังไงนะ insert ยังไงนะ
อ๋อกับพริบแล้วต้องช้าๆเออ
อ๋อ
เหมือนชุดแบบพอสวมปุ๊บแล้วองค์มันลงเอง
ใช่ครับตอนจริงๆเราอยากเล่นจังหวะเดินชนกำแพงแต่มันมันพอมันจะชนปุ๊บมันไม่ไปไปอย่างนี้แทน
อ๋อ
อ๋อ
ชอบพี่ตาอู่ก็ไม่ห้ามเอ้ยชอบพี่ออฟโรดก็ไม่ห้าม
คือมัน
ใช่ครับก็แบบอยู่ได้แค่อย่างนี้เลยครับ
เออ
คือมันเล่นตลกอะไรมากไม่ได้ครับ
อาจ
คือ
มันต้อง
จะพริบตา
ดีใจกับพี่จินจริงๆด้วย
คีบไว้เหรอ
ไม่ใช่ทางนี้
เฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือพยายามกดอันนี้คือพยายามแล้วนะครับ พยายามอยู่
อันนี้ออฟโรดเคยมีความพยายามในการตักเตือนพี่เขาบ้างไหม
เออจริงๆก็อาจอาจจะอาจจะยังไม่ได้นะฮะเพราะ
มีไหม
มันอยู่ในจุดที่เข้าร่วมนั่นแหละครับ
มันอยู่ อยู่ต้องอยู่เข้าร่วมครับห้ามไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วมด้วยเลย เดี๋ยวผมก็จะแบบวันนี้เองแบบค่อยๆช้าๆทีละนิด
อ่
เออ
ไปตามสไตล์อะไรเงี้ย
า
ปกติแบบก็จะแบบไหลกล้องเร็วใช่ไหมแต่วันนี้
อ่า
อืม
ก็จะแบบช้าๆเลย
ไม่งั้นไม่งั้นเอา
เออ
วางสายตา
ลองลองตาล็อกเหมือนพี่กันดิ
กระพริบตากระพริบ
ฮะ
กับพี่ตาช้า
ตาช้ากระพริบตาช้า
slow slow ตา slow ตา
โอ้โหทำทำไปกัน
slow slow อ่ะ
เพราะมันมันยากเพราะมันมาจาก
ทำไปกันนะ
inner จริง
อ่า
อ๋อเดี๋ยวผม
เป็นตัวอย่างที่
ที่ต้าอู่ตัวอย่างถ้าคุณคุณทำเป็นตัวอย่างให้น้อง
อ่ะลองลองเป็นตัวอย่างให้น้องน้องอาจจะแบบ
ไหน insert ให้น้องดูซิ
ต้าอู่
ไม่
insert ให้น้องด
โดนแต่ตอนนีู้ปิ๊บปิ๊บมากเลยกับพี่ตาปิ๊บ
ทำยังไงอ่ะทำยังไงให้มันช้าๆ
ไม่ค่อยๆสิค่อยๆสิอ่ะพี่ต้าอู่เป็นตัวอย่างให้น้อง
ไหนอ่าเอาเอาดูตัวอย่าง
อ่ะชิงนาตาลาดแล้วเนี่ยชิงนาตาลาด
อ่ะดึงดึง
เออ
ต้องชิงแล้ว
เอ
อ๋อ
สาขากระพริบตายอดเยี่ยม
อ่ะ
ได้ประมาณนี้จริงๆครับได้ประมาณ
เอารถอ่ะ
เออ
พูด
อันนี้มาคือช่วงที่ผ่านมาเราดูเป็นคลิปเสียงพี่ชาวีใส่สูทมาทำไมหรือเปล่า
ดูคุณทีครับ
อ๋อโอเค
เออเดี๋ยวคนที
ตอนนี้แบบพี่ชาวีก็มาแต่ว่าตอนนี้เขาอัปเดตเป็นคุณทีแล้วครับ
ใช่ผมไปดื้อกับหมอนอยู่นอนไม่หลับเลย
เอ้ย
มีอะไรอยากเล่าไหมฮะออฟโรด
ครับ
มีอะไรอยากเล่าไหม
นี่แหละจะ
ไม่มีเท่าไหร่ก็ว่าแบบหมายถึงว่าเล่าเรื่องอะไรฮะ
ไม่ดู
อะไรแบบนี้
ออฟโรดบอกว่าลุคนี้ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้เห็นที่ที่นี่
ก็เห็น
ทำไมปกติเราเห็นลุคไหนลุค
ชอบไหมล่ะลุคแบบเนี้ยเออ
โอ้โหปกตินะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะฮะพี่ต้าอู๋คือเขาจะเป็นคน alert มากๆ alert มากๆ
อ่า
แต่ว่านี่วันนี้คือเขาจะดูนิ่งเป็นพิเศษ
เออเออ
เป็นเหมือน
กลัวเขาไม่ให้ใส่ชุดอีกครับ
ใช่
ขอให้เกียรติแบรนด์อยู่
กลัวเขาไม่ให้ใส่ชุดอีก
ก็ต้องแบบดีไว้
ประมาณนั้นเลยครับ
เราลองสลับไหมวันนี้คือต้าอู่เราวิ่งแล้วให้ออฟโรดเป็นต้าอู่
เออเอาไหมห้าสี่สามสอง
โอ้โห
อ่ะ
อ่ะ ไป เริ่ม
ยังไงล่ะครับทีนี้ ไม่รู้อะ <laughs> ไม่ได้ไม่รู้ ผมผมอาจจะเดี๋ยวเรียน character เดี๋ยวกลัวไม่ไม่เหมือนไงกลัวไม่เหมือนกลัวไม่เหมือนเดี๋ยววันนี้เราเราให้เกียรติเสื้อผ้าด้วยเหมือนกัน
อ่าไม่งั้นถ้าอุ่นแนะนำนี่ว่าถ้าออฟโรดจะเลียนแบบ character มันต้องเริ่มจากอะไรก่อน
ผมว่าต้องมาจาก inner ครับผม เราเริ่มจากการที่มองแฟนคลับช้าๆสวัสดีครับ
ตายแล้วคุณนี่เอาพราวมาก
ไม่แฟนแฟนคลับ SMS มาถามว่านี่กระพริบตาแล้วเหรอ
มีจังหวะคุยกับอากาศใครไม่รู้ทักครับอ๋อ
อ๋อแบบฮะฮะ
ใช่ครับเพื่อจังหวะมุมกล้อง
ข้างบนข้างบนข้างบนลูกข้างบน
อ๋อมุมกล้อง
คนไม่ไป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 
เฮ้ยอยู่เอ้ย มีคนเรียก
ดูคนทีเยอะ
เออ
แต่ว่าแบบแอบยิงๆนิดนึงครับ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเรียกเรา
feel inner คือเดี๋ยวคุยด้วยครับ
อ่าสมมติแบบ
inner คือยุ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ย
สมมติเรียกพี่อู๋พี่อู๋อ๋อโอเคแล้วก็
ประมาณนี้
ไม่ต้องตรวจบัตรแล้วมั้ง
ยุ่ง
ผมว่าแอบแอบแอบดูแอบแอบแอบดูน่ารำคาญนิดนึงนะ
ไปอินเตอร์
เอออะไรนะ
ครับวันนี้ก็จริงๆอ่า
อ่ะ เอาฝากคอนเสิร์ตปลายปีหน่อยที่เรากลับมารวมกัน
อ่า
เออ
เออ
ครับผม
last one
ต้าอู่มาไหมต้าอู่มาไหมหรือตอนนี้
เออมามาหน่อยครับ
เอามาหน่อยเอาเป็นไงบ้างกัน
มาหน่อยมาหน่อยอาต้าอู๋กลับมาแล้วเริ่มกลับมาแล้ว
กับกับกับ last one ปีก่อนๆ ก็ไม่ค่อยได้ร่วมกันปีนี้ก็เลยแบบว่าพวกเรา 5 คนก็เลยมารวมกัน ก็ต้องขอบคุณทางไอคอนสยามที่เอาพวกเรา
อืม
last one กลับมา
ใช่
ใช่นอกจาก last one แล้วก็พวกเราทั้งสองคนเนี่ยในช่วงเทศกาลคริสต์มาสกับปีใหม่เนี่ยก็มีแบบงานอีเวนต์ให้แฟนคลับได้เจอกัน
ขายของ
ขายของแล้ว
ขายของว่ะ
เออขายได้เลยขายได้เลยลูกอ่ะ
ขายของ
ได้แล้ว
ไม่รู้ผม
ตามไป
เดี๋ยว
พูดมา
ก็เลย
เนียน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 ให้เนียนเนียนหน่อย
เนียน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 ไม่ มันยังมีตารางมันยังมีวันว่างใช่ไหมมันยังมีล็อกที่เวลามันยัง
เราจะมี
ยัง
ได้อยู่
งาน
มีวันว่างอยู่จริง ๆ ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทุกคนเลยที่จ้างเข้ามา
หาเสียงเหรอ
หาเสียงปะเนี่ย
หาเสียงเหรอ
แปลว่าแน่นแล้วคิวเต็มแล้วไม่ได้
หาเสียงแล้ว
ไม่เต็มครับไม่เต็ม
ไม่ได้
แล้วแพงหรือเปล่า
ราคาราคาต้องคุยกันได้
ตัวแพงไหม
ราคา
ไหม
คุยกันได้ครับ
ได้ไหม
อย่าคิดว่าอย่าคิดว่าอะไรคิดว่าสิ่งที่ได้ไปมันแบบว่าคุ้มค่า
อ่า
แบบบางบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันมันแพงเหรอ แต่ว่าสิ่งที่ต้าอู่ทำให้ตลอดคือความเต็มที่
เออ
แล้วต้าอู่กับรถแบบว่าเสิร์ฟความเต็มที่ทุกคนแล้วคิดว่าชื่องานมันจะลอยออกมาเลย
โอ้
แต่ว่าหลายคนติดหลายคนติดว่าไปหลายงานเหนื่อยหรือเปล่า
อย่างวันนี้อะวันนี้วัน อืม
โอ้ยไม่เหนื่อย
ได้
ทำงานได้
วิ่งได้วันละกี่งาน
ทุกวัน มี energy วันหนึ่งแบบว่าเจ็ดแปดงานยังได้
เอา
ว่าได้เลย
อันนี้ อันนี้ อันนี้นั่งรถหรือออกมอไซค์เนี่ย
ได้เหรอคุณ
เอ่อช่วงนี้ช่วงนี้แบบว่ารัดเข็มขัดครับ
เออ
อ๋อ
ก็เลยอยากทำอยากอยากทำแบบว่ากางเกงหลวมด้วยครับ
ทำไมคะเกงหลวม เออ
ใช่ผอมลงนี้
โอ้โปรโมทอ่ะ
เออ
ผมผมก็ผอมลง
เออ
ด้วยผลิตยังไม่มีครับ
เออ
ด้วยวินัยของตัวเองแต่ว่าจริง ๆ เรา deliver ให้ทุกคนได้เต็มที่เลย
ใช่ครับ
อ่ะกลับมาที่คำถามแรกของพวกพี่เนาะ
last one
last one เนี่ย
เออเออข้ามไปทางนู้นได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้เราแวะ เราแวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่า
กลับมาแล้วกลับมาหน่อยละกัน
วันมันติดกัน
ไปดูถ่ายงานไปแล้วอ่ะ
เออ มันมันกี่ปีแล้วที่การกลับมารวมในครั้งนี้
เราฝากร้านเสร็จแล้วเราเออ
จริง ๆ มันก็ได้ได้มารวมตอนตอนตอนที่แฟนคลับ อะไรตอนแฟนคลับอะไรวะตอน fan fan con ของพวกเราใช่อันนี้ตอนนั้นเรารู้กันแล้วว่าเดี๋ยวปลายปีเนี่ยเราจะมีแบบเขาดาวน์ด้วยกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเพราะว่าการรวมตัวของ
อ่า
LAZ1 มันก็เป็นอะไรที่เราคิดถึง แล้วก็ปีนี้เราได้กลับมารวมตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ทำอะไรด้วยกันอีก ก็จะจะมาดูกันว่าปีนี้เราจะขนเพลงอะไรออกมาให้ทุกคนได้ดูกันใช่
ใช่ ก็ อยากฝากแฟนคลับจริงๆผมไม่รู้ว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าที่เราจะเจอ
เป็นอะไรคะเนี่ย
อีกได้อีกน้ำตากำลังจะมาแล้วซูมซูมน้ำตา
อ่าแก ขอขอฝั่งซ้ายน้ำตาฝั่งซ้ายไปน้ำตาฝั่งซ้ายหนึ่งหยด
ซูมน้ำตา
ห้าสี่สาม
มา
เฮ้ยดราม่า
คือผมอยากจะบอกแฟน
อย่าเพิ่งไหลเพราะว่ากล้องยังไม่ซูมอ่ะเริ่ม
กำลังแล้ว
กำลังตอนรีบไป
กำลัง dolly แล้วหมุนแล้ว
คือผมอยากจะบอกแฟนคลับทุกคนจริง ๆ
อ่ะ
เออ
ครับว่า
เออ
อยากให้มาดูพวกเรา last one ในไอคอนสยามตรงนี้ครับ
เออเออ
โอ้ย acting โอ้ดราม่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่า
แสงเข้าตา
ผมเข้าใจ
เพราะว่าไม่โอเคพี่โอเค
โอเค โอเค
เพราะว่าผมไม่รู้เลยว่าในในระยะเวลาหลาย ๆ ปีนี้เราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกหรือเปล่าครับ
เออ
สะอื้น
สะอื้น
ทำไม
สะอื้นนิดนึงสะอื้น
หน่อยสะอื้นหน่อยเออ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 
อูอูจะไปไหนเหรอ
ไปไป
ไปไหน
ไปไหนจ๊ะไอคอน
ยาดมเหรอ
ควักมาดูหมด มีพิมพ์เสนเรื่องเก่งครับ
โอ้ย
เออ
มีไหม
ไม่มีเอาเป็นว่าฝากแล้วกันไอคอนสยามมาเจอพวกเรา
เออ
last one นะครับผมก็
ลงไม่ได้สิเมื่อกี้ก็เลย
เออประกาศปัญหาจุดลงไม่ได้
ไม่เรา
อ่ะคนหนึ่งลงคนหนึ่งยังอยู่
ไม่แล้วก็ไม่ได้
ยังตามอยู่
ลงแล้ว
อ่ะอ่ะฝากฝากอ่ะเป็นไงปรากฏการณ์นี้
อ่ะ
อืม
last one ที่จะได้เห็นเขาดาวน์ไปกับเรา
เนาะ ไปกลับมาก่อน
ฝากหน่อย
กลับมากลับมาไปแล้ว
เออเออเออ
เอาร้องจริง
เป็นการเป็นงานคำถามสุดท้ายแล้วเนี่ย last one กลับมาเจอกันมันต้อง
ร้องจริงเหรอ
ดีใจครับ ดีใจมากเพราะว่าเหมือนล่าสุดเราก็ได้มีโอกาสได้แบบว่าคุยกันว่าเราจะจะทำเพลงอะไรยังไงดี จะโชว์อะไรยังไงบ้าง เพราะว่าด้วยความที่นานๆทีเราจะได้กลับมารวมกัน ก็รวมล่าสุดก็ตั้งแต่ fan con ของต้าห์อู๋ออฟโรดในในปีนี้
รอบนี้ก็โละโชว์ใหม่หมดเลย แล้วก็แบ่บแบบตั้งใจทำ
ใช
deliver ให้กับแฟนคลับกับชีแสงที่มาดูพวกเราห้าคนจริงๆครับ
ใช่ ใช่ แล้วก็พยายามเลือกเพลงอะไรที่เป็นสไตล์ของพวกเราด้วยแบบว่าเออว่ะอันนี้มันคือแบบความเป็น LAZ1 เลย
ใช่ปกติ last one จะ perform แล้วก็จะคุยเล่นซะส่วนใหญ่ แต่รอบนี้เราเลือกเพลงที่มันเป็นพวกเราเลย
ใช่ ก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นเพลงอะไร
อย่าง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 
ก็จะร้องอย่างเดียวเลยไม่คุยเนาะ
คุยครับเพราะว่าเพลงเรา
คุยด้วย
คุยก่อนเราร้องแค่เพลงเดียว
น้อย เพลงเราน้อยแล้วเขาจ้างเขาจ้างเราชั่วโมงหนึ่งครับ
เออเออ
เพลงเราไม่ถึงอยู่แล้วด้วย
เพลงคนอื่นมาร้องไง
เออ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วถ้ามา success ปีหน้าเราจะกลับมาทำโปรเจกต์พิเศษมาสักหนึ่งเพลงบทเพลง
อุ้ยอาจจะต้องอาจจะอาจจะต้องถามคนที่ลงทุนให้ครับ
เอ่อ
ถ้ามีคนลงทุนให้ก็ยินดีเสมอ
มองหาใครใครเจอคนเหรอ
อาจจะ ในส่วนของ
ไม่มีนายทุนเลยนะข้างบน
อ๋อ
ยังไม่มีครับหาอยู่เหมือนกันครับ
อ๋อไงเงินร่วงมาจากฟ้ามึงไม่เคยดูเหรอ
ลองดู
เออผมก็คาดหวังคาดหวัง
เออหาอยู่เหรอ
อ่า
ลงทุนกับพวกเราเนี่ย
อ่ะขายถ้าลงทุนกับ LAZ1 เขาจะได้อะไรครับ
เออ จะได้อะไรบ้าง
คุณไม่ขาย
อย่างน้อยได้ต้าห์อู๋ออฟโรดไปแล้วกันครับ
เออ
มีพวกเราอยู่แล้วสองคน
เออ
ได้ประสบการณ์ว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง
เบรก
ก่อนลงทุนโปรดศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ
ไป
ข้อมูลของพวกเราเนี่ยฮะ
เออ
ไม่สามารถแนะนำการลงทุนได้ แต่กับพวกเราคุ้มแน่นอน
อ่า เออ พี่ว่า insert ดีกว่าไหม
อ่าโอเค
insert จ้า
อะไร insert แล้วเหรอ
อ่ะขอให้เสิร์ชเวลาหมดเวลา
insert จ้า
มันมีหัวข้ออะไรบ้างนะ
ตรงนี้นะ
อุ้ยรักษาเวลา
รักษาเวลาเวอร์